ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลาไม่สะดุ้ง เจอป้ายไล่รีบโค้งใส่ แม่ชมพู่ฉุนดูถูก กลับกอก ขอไม่ต้อนรับ เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม ทีมข่าวอมรินทร์ได้รายงานว่า หลังจากที่หมอปลาได้เดินทางมาที่บ้านกกอก เพื่อมาเยี่ยมลุงพล ทีมข่าวได้เดินทางไปหาพ่อแม่น้องชมพู่เหมือนทุกวัน แต่ปรากฏว่าไม่เจอ เจอป้ายข้อความเขียนไว้หน้าบ้านตัวขนาดใหญ่ เขียนบนหลังแผ่นกรอบรูป ตัวอักษรสีแดงเขียนว่า บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลา และไม่เพียงแต่ที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่เท่านั้น ปรากฏว่าที่บ้านน้าเสริมน้าต่าย ยังมีป้ายข้อความ บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลาพร้อมกับรูปปลา ซึ่งเขียนด้วยอักษรสีแดง บนแผ่นป้าย ติดเอาไว้ใต้ต้นมะม่วงจุดที่ชมพู่หาย ส่วนบ้านตาชาญยายสมควรก็ติดป้าย ไม่ต้อนรับหมอปลาเช่นกัน บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลา โดยเขียนติดเอาไว้ที่เสาบ้าน ตอกตะปูติดเอาไว้ เขียนด้วยข้อความสีแดง อย่างไรก็ตามเมื่อนำลายมือมาวิเคราะห์ ปรากฏว่ามีลักษณะลายมือที่คล้ายกัน และเป็นการประกาศชัดเจนว่าไม่อนุญาตให้หมอปลาเข้ามาเหยียบบ้านทั้งสามหลังดังกล่าว ทีมข่าวได้รายงานว่าบริเวณหน้าบ้านของพ่อแม่น้องชมพู่ บ้านน้าเสริมน้าต่าย และบ้านตายายของน้องชมพู่ ได้ติดป้าย บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลาและวันนี้ก็ไม่มีใครอยู่บ้าน ซึ่งนายอนามัยวงศรีชาและนางสาวิตรีวงศรีชา ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เดินทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร หมู่บ้านมะนาว อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อไปดูสวนและไร่มันที่ปลูกไว้ ทีมข่าวได้สอบถามกรณีติดป้ายหน้าบ้านและไม่ต้อนรับหมอปลา นางสาวิตรีได้ให้ข้อมูลว่า บ้านกกอกก็คือบ้านกกอก ไม่อยากให้ใครมาดูถูกหมู่บ้านว่าเป็นบ้านกลับกรอก ถ้าคนที่จะมาเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านในทางที่ไม่ดี เราก็ไม่อยากจะต้อนรับ จากนั้นหมอปลานำอาหารมามอบให้ป้าแตนลุงพล โดยมีการตักกล้วยบดชีให้หนึ่งคำ ซึ่งก็ลวกปากลุงพลไปหนึ่งทีและนำสตอสามเม็ดป้อนให้ลุงพล ป้าแตน ซึ่งสามเม็ดเปรียบเสมือนสามก๊ก มันมีจอมวางแผนใครที่คิดวางแผนใส่ร้ายคือสตอ ก็ให้ถูกกลืนกินไป จากนั้นลุงพลป้าแตนและพ่อแม่ลุงพลก็ได้รับประทานอาหารพร้อมกัน โดยหมอปลาได้ตักกล้วยบดชีแจกให้กับประชาชนจำนวนมาก ในระหว่างนั้นกลับมีคนที่ปฏิบัติธรรม จากจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งขอคุยเป็นการส่วนตัวกับหมอปลา แต่หมอปลาระบุว่าไม่ยอมคุย หากคุยต้องมีกล้องตั้งถ่าย จึงเกิดการปะทะกันระหว่างสองคน โดยฝ่ายผู้ปฏิบัติธรรมมาพูดเรื่องการปักธูปกลับหัวว่าเป็นการลบหลู่ จึงอยากให้หมอปลาไปขอขมาที่วัดภูผาแอก ทำให้มีการปะทะเมื่อ ผู้ปฏิบัติธรรมมีการท้าทายทำนองว่าหากไม่เชื่อจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอีกสามเดือนข้างหน้า จากนั้นหมอปลาไม่ได้สนใจอะไรเดินต่อไปยังบ้านยายกรม ปู่ฝ้าย แม่ของนางนลินหรือแม่ถอน ซึ่งต้องเดินผ่านบ้านตาชาญ ซึ่งหมอปลาได้คุยกับทีมข่าวว่ายังไม่เห็นป้ายที่คนไม่ให้เข้าบ้าน โดยเพิ่งมาเห็นหมอปลาระบุว่าไม่ได้สนใจอะไร แต่หันกลับไปโน้มตัวเคารพให้กับป้าย จากนั้นก็เดินต่อ หมอปลาเดินต่อไปคุยกับยายกรม โดยมีการพูดคุยเรื่องการปักธูปเช่นกัน โดยยายกรมระบุว่าที่ผ่านมาไม่มีใครทำแบบนี้บนภูเหล็กไฟ ซึ่งหมอปลาก็ยืนยันเช่นนั้นว่าไม่ได้ลบหลู่ ขอให้สบายใจ จากนั้นหมอปลาเดินต่อไปยังบ้านผู้ใหญ่บ้าน แต่ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ จึงเลือกเดินทางกลับ โดยเข้าซอยสามมาทะลุออกซอยหนึ่ง คือซอยบ้านชมพู่ จากนั้นหมอปลาได้เดินเข้าซอยสามผ่านสวนยางพารา แล้วเดินผ่านหน้าบ้านน้องชมพู่ ซึ่งภายในบ้านมีอาจารย์ เอกฝ่ามือพลังจิตนั่งรออยู่ เพราะอยากจะเจอหมอปลา แต่หมอปลาไม่ได้เข้าบ้านชมพู่โดยบอกว่าเราไม่ได้กลัว แต่บ้านนี้เราไม่เข้า เพราะเขาไม่ต้อนรับเรา ถ้าเดินเข้าไป กลัวโดนแจ้งจับข้อหาบุกรุก ถ้าใครอยากคุยให้ไปเจอกันกลางถนน จากนั้นหมอปลาเดินกลับผ่านบ้าน หน้าบ้านตาชาญระหว่างเดินก็ได้พูดคุยกับสื่อ โดยหมอปลาได้กล่าวถึงการมาทำอาหารสำหรับกล้วยบวชชี เหตุผลไม่มีอะไรซับซ้อน เพราะคนส่วนใหญ่เกิดมาก็ต้องกินกล้วย เปรียบเหมือนกล้วยเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตชีวาและสิ่งต่างๆในหมู่บ้าน ซึ่งเมื่อลุงพลประสบปัญหา ดั่งพายุถาโถมเข้ามาในชีวิต ดังนั้นก็ให้ทุกอย่างกล้วยๆสำหรับชีวิตลุงพล เมื่อถามถึงกรณีที่ได้พูดคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน หมอปลากล่าวว่าตนได้อธิบาย ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนก็เข้าใจ ว่าไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ความเชื่อ เพียงแต่ทำตามสิ่งที่ได้ศึกษามา และไม่ได้สร้างความเสียหายให้ใคร ส่วนกรณีบางคนที่แสดงความไม่พอใจ มองว่าเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครชอบเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่มุมมองของเขา ส่วนกรณีมีการติดป้ายไม่ต้อนรับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เมื่อถามถึงกรณีหญิงรายหนึ่งที่มีปากเสียงกับหมอปลาที่บ้านยายอุ่น หมอปลากล่าวว่าเราเจอคน ขาดยาต้องรับยาเกี่ยวกับความคิดของตัวเองอย่าให้ราคากับคนแบบนี้ เมื่อถามว่าหลังจากนี้จะทำอย่างไรต่อไป หมอปลากล่าวว่าเบื้องต้นคืนนี้จะนอนที่บ้านลุงพลหนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้จะทำขนมจีนน้ำยาและแกงไก่ เมื่อถามว่าจะกลับมาหมู่บ้านกกอกอีกหรือไม่ หมอปลากล่าวว่าตราบใดที่ลุงพลยังอยู่ ตนจะกลับมาอีก ส่วนครั้งหน้าจะมีกิจกรรมอะไรอีกนั้น ขอเก็บไว้ก่อน นอกจากนี้หมอปลายังกล่าวกับลุงพลว่าลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยคนเดียวในประเทศไทย ที่ใครอยากรู้หรืออยากสัมภาษณ์เรื่องอะไร ก็พร้อมให้ความร่วมมือตลอด แบบนี้หรือที่เขาเรียกว่าผู้ต้องสงสัย คุณเป็นผู้ต้องสงสัยที่บ้าจริงๆ แต่คนที่สงสัยลุงพลไม่สงสัยตัวเองบ้างเลยหรือ ใครถามอะไรก็พูดไม่ได้ พูดกับนักข่าวไม่ได้ ขอถามกลับว่าถ้าเราพูดความจริงจะกลัวอะไร พ่อแม่ของลุงพลได้เดินทางมาจากอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครเดินทางมาเยี่ยมลุงพล โดยลุงพลได้เข้าไปสวมกอดพ่อแม่ ซึ่งทำให้ลุงพลถึงกับร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจ ซึ่งพ่อแม่ของลุงพลได้ผูกผ้าฝ้ายรับขวัญให้กับลุงพลและป้าแตน ท่ามกลางชาวบ้านที่มาให้กำลังใจและเฝ้ามอง และมาผูกฝ้าย ให้ลุงพลและป้าแตนเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ลุงพลได้มอบลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว เก้าสอง ให้กับพ่อแม่หนึ่งใบ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพ่อแม่ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่น และเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แอมบ้านติดน้องชมพู่อยู่เฉยไม่ไหวเผยนิสัยที่แท้จริงของสดิ้งตอนอยู่กับชมพู่ จากกรณี ของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่อายุสามปีได้สูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม จนไปพบเป็นศพอยู่กลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ ห้า กิโลเมตร ซึ่งขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานโดยมีตัวละครโผล่เพิ่มขึ้นมาทุกวัน แต่อย่างไรก็ตาม คงต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้ง ล่าสุดนายพิษณุพรหรือแอมชัยมะโยชาวบ้านกกอก ซึ่งบ้านอยู่ข้างบ้านน้องชมพู่ได้เปิดเผยว่าตนเองก็ไม่เคยยุ่งกับครอบครัวน้องชมพู่มากนัก แต่ที่ผ่านมาเท่าที่สังเกต พ่อแม่เลี้ยงดูน้องชมพู่เป็นอย่างดี ไม่เคยเห็นทำชมพู่ ส่วนกรณีที่มีคนให้ข้อมูลว่าสดิ้งเลี้ยงน้องไม่ดี ชอบเผลอนั้นที่ผ่านมาสดิ้งเลี้ยงน้องเป็นอย่างดี หากน้องชมพู่เดินไปที่ไหน สดิ้งก็จะเดินตามตลอด ไม่เคยทิ้งน้องเลย ส่วนวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมวันที่น้องหาย พ่อน้องชมพู่จะขับรถไถออกจากบ้านกี่โมง ตนก็ไม่ทราบ เพราะตนยังไม่ตื่น นอกจากนี้ทางเพจของคุณออยศรีละผองเผือกก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ถ้าศพน้องเคยโดนย้ายตำแหน่งหมายถึง เคยเคลื่อนย้ายศพอยู่บนภูเขามากกว่าหนึ่งจุดเพื่อความเนียนและมี ดี เอ็น เอ หรือหลักฐานต่างๆให้บางเบาประหนึ่งไม่เหลือที่สุดซึ่งอาจจะทำให้น้องตายบนเขาเลยต้องเปลี่ยนจุดวางศพ แฮชแท็ก เคลียร์จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเพื่อความปลอดภัยในหลักฐาน โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า มันเป็นไปได้ทั้งหมดแต่ถามต้องเป็นคนแบบไหนถึงใจร้ายใจดำได้มากมายขนาดนี้ ยิ่งถ้าเป็นคนใกล้ชิดทำได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่คน ใช่ค่ะ ตำรวจเคยพูดว่าจุดเกิดเหตุไม่ใช่แค่ที่พบศพที่เดียว ถ้าน้องมีชีวิตอยู่ก็ยิ่งต้องมีจุดพัก จุดนั้นน่าจะกำจัดหลักฐานยาก เด็กอยู่ไม่นิ่ง จำกัดพื้นที่หลักฐานตกหล่นยาก ทำให้ทำลายไม่หมด สงสัยแค่ชาวบ้านธรรมดาจะคิดแผนนี้ได้ ถ้าไม่มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายให้คำปรึกษา ถึงจะทำได้ ต้องขยี้สาวิตรีให้ได้หมั่นไส้ พูดจา แม่เป็นผู้สูญเสีย ตำรวจต้องตอบแม่ ถ้าตำรวจยังปล่อยให้ครอบครัว นี้ลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมจะทำลายขบวนการความเชื่อมั่นและระบบความยุติธรรมของไทย ลากคอมันเข้าคุกให้ได้ อ่านคอมเมนต์ไปก็นึกสงสารน้องไป เด็กหญิงอายุแค่สามขวบ ตอนที่เขาพาน้องไปนั่น โน่นนี่ น้องจะทำยังไง แม่เขาจะคิดเหมือนเราคิดหรือเปล่า ขนาดไม่ใช่ลูกของเรา ยังคิดสงสาร จะต้องคิดไปตลอดชีวิตเลยนะ สำหรับแม่ที่อ่อนแออย่างเรา แต่สาวิตรีนางเข้มแข็งมาก ขอคารวะเว้ย ตอนน้องเดินออกจากบ้าน อย่างพรานป่าว่า คนตามหาแบ่งจุดแยกย้ายกันทำไมคนตามไม่เจอน้อง น้องไม่น่าจะเดินเร็วแน่ๆ อย่างโกรธพี่สาวจริงๆ ถามว่าภูเหล็กไฟไปมีทางขึ้นได้กี่ทาง และต้องไปขึ้นทางฝั่งบ้านกกอก เพราะมีคนไม่อยู่ในพื้นที่บ้านกกอกในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ต้องแบ่งงานทำเป็นทีม คนเดียวทำไม่ได้อย่างแน่นอน ดูข่าวเมื่อกี้แม่และพ่อและคนในครอบครัวทั้งสามหลัง เขียนป้ายหน้าบ้านไม่ให้หมอปลาเข้าบ้าน ไม่ต้อนรับหมอปลาไม่รู้ว่ากลัวหมอปลาอะไรกันนักหนา